เลยแล้วกันเรื่องพี่กี้
ครับผม
จะแบบบานปลายไปมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างพี่ป๊อกเองล่าสุดเขาก็ขึ้นไอจีเราเห็นยังไงคะ
เหมือนเป็นการตอบสวนทางกัน
ไม่เห็นเลยครับ
แต่
ขึ้นไอจีเหมือนแบบว่าแอบเดือดเบาๆอะไรเงี้ยแบบความจริงก็คือความจริงอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อืม ก็ไม่รู้ว่าเขาไม่ถึงเขาลงในไอจีเขาอะเหรอครับ ก็อาจจะไม่ได้หมายถึงผมก็ได้นะใช่
แต่เหมือนเรื่องเรากำลังแบบเป็นประเด็นคนก็คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องความสัมพันธ์ของเราด้วย
อ๋อ ไม่แน่ใจอันนี้ต้องไปถามเขาดูนะครับว่าเขาลงหมายถึงอะไร
ดูเหมือนเรื่องมันจะแบบบานปลายเรื่องของความสัมพันธ์มันจะแบบกลับมา
ไม่มีครับก็ไม่ได้มีบานปลายอะไรใช่ครับแค่แบบว่า หมายถึงว่า เหมือนกับว่าก่อนหน้านี้เราที่ผมให้สัมภาษณ์ไปครับเขาอาจจะบอกว่าทำไมพูดถึงพูดแบบว่าไม่เหมือนกันเนี่ยความจริงผมว่ามันก็ไม่ได้แตกต่างกันมากแต่ว่ามันขึ้นอยู่กับเหตุผลมากกว่าว่ามันคืออะไรอะไร
หลังจากนั้นได้คุยกับพี่กี้ไหมคะหลังจากให้สัมภาษณ์ไปครั้งล่าสุด
ยังเขายังไม่ได้เจอกันครับเดี๋ยวเอาไว้เจอกันค่อยคุยก็ได้
ตอนนี้แบบคู่จิ้นเรากลายเป็นแบบว่าคนให้ฉายาเป็นคู่จิ้นแตกหักไปแล้ว
ต้องถามว่าใครเป็นคนให้ดีกว่าเพราะว่ามันก็ไม่ได้เป็นอะไรอย่างนั้นนะครับคือผมเองกับกี้ก็เหมือนเดิมแฟนคลับก็เหมือนเดิมฮะ
ตัวเราไม่ได้ยืนยันว่าแบบคู่เรา MK ไม่แบบ
ไม่ได้มีปัญหาอะไรครับใช่
พี่บอยคะทางฝั่งกี้เขาอาจจะไม่เข้าใจหรือเปล่าที่เราแบบทำไมไม่ไลน์กลับไปอะไรอย่างเงี้ย
เท่าที่จำได้อันล่าสุดผมก็ไลน์กลับไปนะอะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็มีบางอันที่แบบว่าคือถ้าเกิดคนที่มีไลน์ผมจะรู้เลยว่าแบบว่าผมก็ไม่ค่อยตอบไลน์อยู่แล้วอ่ะไลน์ผมแบบคนส่งเข้ามาถ้าเกิดผมยกขึ้นมาให้ดูตอนนี้ไลน์ผมค้างแบบเกือบพันอันน่ะ ผมเป็นอย่างนี้อยู่แล้วแล้วคนที่สนิทกับผมจะรู้ว่าผมแบบว่าบางทีทำงานแล้วคนไลน์เข้ามาเยอะก็ไม่ได้ไปตอบมีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อย่างพอเรื่องมันเริ่มยืดยาวพี่บอยอยากจะเคลียร์กับกี้ให้รู้แล้วรู้รอดไปเลย
เดี๋ยวเอาไว้รอเจอกันครับเดี๋ยวคงได้เจอกันเดี๋ยวคงก็คุยกันว่ามันเป็นอะไรยังไงอะไร
แต่จริงๆมันไม่ได้มีปัญหาอะไรใหญ่โตอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
มีการปรับจูน
ไม่ได้มีปัญหาอะไรครับใช่ใช่
อย่างเราพร้อมที่จะแบบเจอกับป๊อกไหมว่าเหมือนกี้เขาก็อยากจะเคลียร์ให้เราเจอกันอะไรอย่างเงี้ย
ก็เจอกันได้ครับไม่เคยว่าเจอกันไม่ได้เลยอย่างแบบก่อนหน้านี้ที่แบบว่าเหมือนกับทางกี้บอกว่าเคยนัด ให้ผมเจอป๊อกอะไรอย่างเงี้ยคือผมก็จะบอกว่า จากวันนั้นเนี่ยผมก็ยังมานั่งนึกอยู่ว่าเอ๊ะหรือมันมีที่เคยชวนให้ไปเจอคุณป๊อกจริงๆแล้วเราจำไม่ได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่นั่งนึกก็ไม่มีนะอะไรเงี้ยไม่น่าจะมีว่าเขาชวนให้ไปเจอคุณป๊อกก็เลยเดาว่าอาจจะเป็นว่าเขานัดกับคุณป๊อกไว้บอกคุณป๊อกไว้ว่าเดี๋ยวจะให้มาเจอผมหรือเปล่าแต่ว่าตอนที่กี้มาบอกผมอ่ะเขาไม่ได้บอกว่าให้ไปเจอใครหรืออะไรก็แค่บอกว่ากินข้าวกันไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมไม่ว่างก็เลยไม่ได้ไปแค่นั้นเองอันนี้ผมก็พยายามหาเหตุผลให้ของเหตุการณ์นี้ว่ามันน่าจะเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเกิดตัวผมเองอ่ะผมก็ยังนึกไม่ออกว่าเอ๊ะ เคยว่ามีกี้ว่าชวนนัดให้ไปเจอคุณป๊อกเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ย
คนก็คิดว่าเราแบบบ่ายเบี่ยงไม่อยากจะเจอไปแบบ
ไม่ได้มีเหตุผลที่จะต้องบ่ายเบี่ยงเลยครับเจอได้อยู่แล้วครับไม่ได้มีอะไรบาดหมางหรือว่าไม่ได้มีอะไรขัดแย้งเพราะฉะนั้น ทำงานอยู่ในวงการเดียวกันเจอกันได้อยู่แล้ว
หรือเราจะนัดเองเลยไหมคะสามคน
คิดจะสายตรงไป
เอาไว้รอเดี๋ยวมีจังหวะเจอกันเดี๋ยวมีจังหวะเจอกันก็คงได้คุยกันครับว่าเอ๊ะมันไม่เข้าใจอะไรกันตรงไหนเข้าใจผิดอะไรกันตรงไหนครับผมยังมันไม่ใช่เรื่องแบบที่จะต้องรีบ อะไรขนาดนั้นมันไม่ใช่เรื่องเร่งด่วนอะไรอย่างเงี้ย
ครับตัวผู้ใหญ่ทางช่องเองมีการปรับจูนให้กับพวกคู่เราไหมครับ
ไม่มีเพราะว่าเขาก็รู้ว่ามันไม่ได้มีอะไรอะครับใช่บางทีมันเกิดจากการที่คนนึงสัมภาษณ์ทีนึงอีกคนนึงสัมภาษณ์ทีนึงผ่านสื่อตรงกลางไปนะครับสื่อตรงกลางก็ผ่านกันอีกหลายๆทอดจนมาถึงอีกคนนึงมันก็มีการผิดเพี้ยน อะไรกันบ้างเป็นธรรมดาเป็นปกติอยู่แล้วนะครับผมว่าไม่ได้ซีเรียสเรื่องนี้
ความเป็นคู่จิ้นความสนิทสนมยังเหมือนเดิมไหมคะพี่บอย
สนิทน้อยลงคือเราเจอกันน้อยลงจริงๆนะครับคือต่างคนต่างทำงานต่างคนต่างอะไรอย่างเงี้ยถ้ายกตัวอย่างผมกับเกรซอะเจอกันปีหนึ่งสักครั้งได้สนิทกันไหมคือยังเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมไหมเหมือนเดิมคุยกันเหมือนเดิมไม่ได้มีอะไรพอมาทำงานด้วยกันก็เหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้แบบว่า ถ้าไม่เจอกันจะต้องแบบว่าไม่ถูกกันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับคือยิ่งคนที่ทำงานในวงการตรงเนี้ยเป็นนักแสดงเนี่ยก็จะรู้เลยว่าถ้าไม่ได้เล่นละครด้วยกันก็เจอกันแค่ตอนอีเวนต์หรือว่ามีงานอะไรอย่างงี้ครับ
กลัวว่ามันจะมีปัญหาไปถึงแบบว่าแฟนคลับแบ่งฝ่ายแบ่งอะไร
ไม่นะเพราะว่าแฟนคลับผมเขาก็ค่อนข้างแบบเป็นกลุ่มเดียวกันอยู่แล้วนะครับแฟนคลับผมกับกี้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็ค่อนข้างเข้าใจว่าก็ตอนนี้มันไม่ได้มีละครคู่กันก็เลยไม่ได้เจอกัน
เห็นบอกว่าจะครบรอบ fan meeting แล้วจะมีแบบว่าจัด
ไม่เคยครับครบรอบ fan meeting ธรรมดา fan meeting ผมกับกี้ก็คือเป็นตอนวันเกิดเดือนนู่นเดือนสิงหาเลยครับผม